สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็จะมาแอบดูสาวก๋อย รับจ็อบพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาวก๋อยมาทำอะไร
แค่ให้เล่าเลย
มาแล้วเรามาดูกันว่าสาวก๋อยมาทำอะไรวันนี้ อ่าสาวก๋อยมาทำอะไร <laughs> ไหนสาวก๋อยคนไหนยกมือหน่อยสิมองไม่เห็นเลยมืดมืด
สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องได้ยินบ่เนาะไกลมั้ย
ได้ยินอยู่ วันนี้สาวก๋อยก็มาช่วย อ่า ที่ร้าน พับถุง ประมาณกี่พันใบเนี่ย คร่าวๆ
หลายอยู่ ห้าพันน่าจะได้ครับ
ห้าพัน
ห้าพันค่ะ
ส่งวันนี้เหรอ
วันนี้ครับตอนบ่ายเนี่ยครับ
เจ๊คะใบสองบาทสองบาทค่ะ
อ๋อ <laughs> ใบสองบาท
ขายของขาย ใบละสองบาทค่ะ
อืม
รับทุกงานเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ่าสาวสาว
สาวสกอยรับทุกงาน ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
สาวสกอย <laughs> สาวสกอยรับทุกงานรับจ็อบ ไม่เกี่ยงงาน
เกี่ยงค่ะ
พ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจเรียกใช้ติดต่อได้เลย <laughs> ไม่อู้ไม่หนีไม่ถอย
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
อันนี้ก็รีบรีบแพ็คแล้วก็มัดมัดมัดแบบนี้ มัดละสิบใบใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า มัดละสิบใบเพื่อที่จะเอาไปส่งลูกค้า เพราะนัดลูกค้าไว้วันนี้ตอนตอนบ่าย สาว
มีเท่าไหร่ได้หมด
สาวสกอยก็เลย อ่า มามามาช่วยรับจ็อบข้างนอก เดี๋ยวเราให้สาวก๋อยทำงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเป็นระยะระยะ ความขยันของสาวก๋อย กินข้าวแล้วเหรอ กินข้าวกันแล้วเหรอ
ยังยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
เพื่อนเพราะว่าพี่มัวอันนั้นแต่ประซุมนี่
อ่า
จะกินข้าว
ป้าตาลมัวประชุมแต่ช่วงเช้าไงเลยเสียเวลาไปนิดหน่อย
กินกระบอกได้
ไม่นิดหน่อยหรอกเนาะก็ไปชั่วโมงอะนะ
ได้ก็เป็นชั่วโมงอยู่
อืม
ยังอีกรถนึงค่ะเจ๊
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ยัง <laughs> ยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ นู่นยังมีอีกหนึ่งคันรถ โอ้วันนี้สาวก๋อยทั้งวันละมั้งอะเดี๋ยวเราปล่อยให้สาวก๋อยทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่
เปิดกล่องวะ
เอา เอา
งานจะอยู่
เอาเอาทับแล้วนะทับแล้วนะ อืม เป็นไง <laughs> เป็นไงสาวสกอย โอ้กินน้ำพี่น้ำไหม เป๊ปซี่ไปไหนอะ
คอแห้งคอแห้ง
อืม <coughs>
นั่งก็
อ่า
เออนี่นี่เดี๋ยวชีวิตเอ๋นี่พี่น้องเอ้ยชีวิตคนจนเนาะก็อยู่กับ
อ่า
จะได้แหละ
เขาเรียกว่าคน
กองขยงขยะไปเด้อ
เขาเขาเรียกว่าคนขยัน
อยู่กับกองขยงขยะไป
ขยะขยะเงินล้าน
แล้วของเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องจะสิเรียกว่าขยะได้มันบ่แม่นได้
อ่า เงินทั้งนั้นเนี่ย
เงินทั้งนั้นค่
เงินทั้งนั้นแน่นี่
เอ
ะ
เออ
อ
ไปเบาขยะบ่ได้แม่น เอ้าเฮ็ดมากกันบักหลายเลยเนาะหลายเติบใกล้ๆเด้อเรือประมาณซั่นนี้แหละ
อืม อืม
สิแล้วเด้อ
อืม
เอาขัดเนาะขัดเอขัดกระสอบขัดของเก่า
อืม อ่า
ปุ๋ยค่ะ กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนาะ
เมื่อย จะได้กับเป็นกำลังใจซะสก้อยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นกะจ้างงานได้เนาะจ้างงานสาวสก้อยได้
อ่า อืม อ่า ถ้าถ้ามีอ่าของเก่า
รับจอบ
มีขวดมีพลาสติกอะไรก็
เออมีแบบว่า อีหยังที่แบบว่าเก็บไว้ที่ว่าทีมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสามารถเรียกได้เด้อแต่ก็โฮมไม่ได้ได้เลยนะเด้อเรียกสาวสก้อยไปไกลได้เจ้าก็บ่ไปนะ
แต่ว่าหมองใดมีผู้บ่าวหลายๆก็ไปอยู่ได้ก้อย
ว่ามึงได้มีผู้บ่าวหลายๆบ่
อ่า
ไหน
อ่า อันอันนี้เจนุช
เจนุชเด้อนี่เฒ่าแก่ข่อยได้นี่
อ่า เออ <laughs> เถ้าแก่สาวก๋อยวันนี้
รับจอบรับทุกงานเรียกได้เนาะ
รับทุกงาน
อืม
เดี๋ยวก็สิเบรกเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวสก้อยสิเบรกไปกินข้าวเนาะบ่ทันได้กินข้าวตอนนี้ก็เป็นเวลาจักโมงเด้อสิบเอ็ดโมงแล้ววะแม่นบ่
อ่า
เป็นลมนะ
สิบเอ็ดโมงพอดีเนาะเดี๋ยวสิไปกินข้าวกินข้าวเช้าเพราะว่าท่านได้กินข้าวเช้าส่วนมากก็บ่ค่อยหิวปานใดยามเช้าก็รอจนแบบสายบางมื้อก็เที่ยงสาวสก้อยกินข้าวเดี๋ยวสาวสก้อยไปกินข้าวกันเด้อนี่
โอเค ฝนจะมาแล้วนะสาวก๋อย อืม อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นรถออกไปคันนึงแล้วไปส่งแล้วใช่ไหม
จ้า
เออ มาไม่ทัน <laughs> เอาไม่ขนเข้าไปข้างในเหรอ ฝนมันจะตกแล้วนะ
พี่เข้าบ้านไม่เป็นไร
ฮะ
พี่เข้าบ้านไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่เป็นไร อื
เป็นกล่องแล้วข่อยย่านฮะเป็นกล่องแล้วข่อยย่าน
ม อืม
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะหลังจากที่สาวสก้อยกินข้าวแล้วเนาะก็มาเฮ็ดต่อกับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเจตานว่าสิมาถ่ายตอนเขาคนขึ้นรถ
เออ
สาวสก้อยทักหาเลยพ่อแม่พี่น้องทักหาแบบว่าพี่เดี๋ยวเขาคนขึ้นรถเลยเด้อเพิ่นมาว่าซั่น
ถึงรถออกพอดี
อืม
อันนี้เจตานไปส่งของ <laughs> ไปส่งงานเลยประทัดเนาะ
เออ
พอดีบ่ได้เห็นตอนเอ่อ
ยกขึ้นรถ
ไอ้ตาคนขึ้นเนาะหรือว่าน้องเฮ็ดงานนำกันนั่นแหละ
อ่า
ก็เลยบ่ได้เห็นก็เลยสิได้เห็นแต่ตอนนี้แหละตอนเดือกนี่แหละ
อืม ยังยังอยู่อีกเยอะเลยพ่อแม่พี่น้อง
ยังได้ได้
ยังอีกหลาย
ว่าตอนคนขึ้นรถบุ้มบับบุ้มบับ
อืม กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วเนาะหลังจากกินข้าวเที่ยงก็มาเฮ็ดต่อนี่ก็เป็นเวลาจักโมงวะ
บ่ายสามแล้ว
บ่ายสามแล้วสิบ่ายสี่แล้วเนาะก็สิค่ำแล้ว
อืมดูอากาศพ่อแม่พี่น้องฝนอึมครึม
พี่พี่ไปตึกบ่
ไปไปเอาของแล้วก็ไปไปบางบัวทองไปส่งของ
อ๋อ
แล้วก็กลับมานี่แหละ
เล็กไม่ใหญ่ๆชอบ
นึกว่าโทรหาพี่พี่ว่าทำไมโทรหาพี่ไม่รับอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
เล็กไม่ใหญ่ๆสองบาทนะคะ
อืม
ทางไหนก็ขายของทางไหนก็ขายของเลยหรอ
แปด
เดี๋ยวให้สาวสก๋อยคัดไปก่อน
แทนละสองพันห้า
มีดหน่อยทมมาดิ
ฮะอ่ะเก็บเก็บร่มมาเหรอ
เก็บลมแล้วสว่างเลยเนาะมันเนาะสว่างบ่
สว่าง
พี่เซ็ตพี่เซ็ตกล่องอยู่บ่
สว่าง
หนึ่งพูดหนึ่งอันนี้
แต่ไอ้พวกนี้เปียกน้ำไม่เป็นไรใช่ป่ะ เปียกน้ำไม่เป็นไรใช่ป่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
แต่ความหมายคือหนูสิเก็บ
อ๋อ
ที่เขา
เดี๋ยวเราก็ขนเข้าไปข้างในเหรอ หรือว่าอย่างนี้ก่อน
ก็อ่าต้องติดต่อหาพี่ลงก่อนพี่
อ๋อ
เก็บเก็บเก็บไว้ข้างใน
อ๋อ
อันนั้นเด้อแคปแคปแคปเอาสภาพนี้เด้อเห็นรูปหน้าปก
เก็บประมาณสอง
สาวน้อยบนกองเงิน
กองทองเลยนะ
ขยะเงินล้านเหรอเธอ
ก็ก็ยังว่าคุยกันอยู่ว่ามันก็บดดวงลงมาเลยเนาะบัดทีนี้เนาะจะก่อนหนึ่ง
เออ ทองทองม้วนอะเหรอ
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขยะเงินล้าน
นั่นนี่เนาะชีวิตแรงงานเนาะของเรา
อืม
พูดน่าสงสาร
เออเป็นแต่น่าสงสารแท้
ในไอ้ในนี่เด้สาวโรงงานเนาะ
อืม
สามารถใส่แรงงานกับสีแดงนะเหตุการณ์เหตุงานไปที่สีแดง
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนาะก็
เพื่อสิได้เงินแต่ละบาทเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันสิของง่ายไม่ยังดอกเขียวหาเงินสิกลับบ้านหาเงินค่ารถกลับบ้าน
อืมกลับวันไหนนะ เดือนหน้า
ว่าจะกลับเดือนหน้า
อืม
เด้อผู้ใดใจดีก็สนับสนุน <laughs> หยอกหยอกเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็หยอกซื้อดอก
อืม <coughs>
จะได้กับขอมูขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามสาวสก๋อยกับป้าตาลเนาะจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสก๋อยในเด้อจะได้ก็ให้กำลังใจกันมาหลายๆนะเนาะ
อืม
เมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นงาน
อือฮึ
<laughs> มันเมื่อยจะได้ก็ขอมูขอบใจเด้อขอบจะได้กับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้ออย่ามันมืดมันค่ำก็สิได้ปิดคลิปก่อนเนาะที่จริงอ่ะเฮาว่าสิแบบว่าถ่ายแล้วก็สิค้นหายซอยเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็เลยสิปิดคลิปก่อนเดี๋ยวมันสิมืด
อืม ค่ะ เห็น เห็น เห็นสว่าง ๆ อย่างเงี้ย แต่ฝนมาแล้วนะ
จ้าฝนก็เริ่มสิมาแล้ว
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย